ผลิตภัณฑ์ตัวแรกค่ะที่ดูแลในเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้านะคะ แนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ S Mone' CLAR Natural Facial Soap ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เป็นสบู่นะคะ ที่เติมความชุ่มชื้นให้ผิวพร้อมเผยผิวกระจ่างใสในขณะที่ทำความสะอาดล้ำลึกไปในขั้นตอนเดียวกัน สบู่ S Mone' CLAR เนี่ยฉันว่าตอบโจทย์คนไทยได้ดีมากๆ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ชอบใช้สบู่ล้างหน้ามากกว่าโฟมล้างหน้าค่ะ มีความรู้สึกว่าการใช้สบู่ล้างหน้าเนี่ยมันรู้สึกสะอาดนะคะสะอาดกว่าใช้โฟมล้างหน้าทั่วๆไป ซึ่งบางครั้งหลายคนก็จะมีความเข้าใจที่ผิดว่าการใช้สบู่ตัวไหนก็ได้ล้างหน้าแล้วหน้าตึงๆนะคะ เอามือถูแล้วมันแบบเอียดๆรู้สึกว่าสะอาดมาก แต่ที่จริงแล้วนะคะ มันเป็นการที่สบู่เหล่านั้นเนี่ยดึงน้ำหล่อเลี้ยงผิวออกไปทำให้เกิดอาการผิวแห้งได้ แต่ในส่วนของสบู่ S Mone' CLAR เนี่ยในเรื่องของการทำความสะอาดผิวที่ล้ำลึก แต่ว่าเติมความชุ่มชื้นไปในตัวด้วยนะคะ ความรู้สึกแรกที่คุณจะได้คือ คุณจะได้สัมผัสกับฟองที่เนียนนุ่มนะคะ แล้วก็มีลักษณะเหมือนวิปโฟม ช่วยลดการเสียดสีระหว่างมือกับผิวหน้าได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นสูตรเฉพาะที่อุดมไปด้วยสารอาหารบำรุงผิว ที่เขาเรียกว่าช่วยเติมทำให้ผิวเนียนนุ่ม กระชับเต่งตึงนะคะ แล้วก็ลดสาเหตุของการเกิดสิว แล้วก็เติมความชุ่มชื้นกระจ่างใสให้ผิวได้ดีมากๆนะคะ ในส่วนของสบู่ S Mone' CLAR มีส่วนผสมหลักก็คือเห็ดไมตาเกะค่ะ ได้ง่ายๆก็คือสบู่เห็ดไมตาเกะหลายๆคนเรียกแบบนั้นเลยนะคะ ซึ่งเห็ดไมตาเกะเนี่ยจะรู้จักกันในนามของ King of Mushroom นะคะ เป็นราชาแห่งเห็ดเลยทีเดียว ถือว่าเป็นเห็ดสมุนไพรที่มีราคาสูงนะคะ เกิดขึ้นในแถบอเมริกาเหนือยุโรปนะคะ เป็นเห็ดที่หายากค่ะ อุดมไปด้วยโพแทสเซียม แมกนีเซียม แคลเซียม แล้วก็ไฟเบอร์รวมถึงกรดอะมิโนที่จำเป็น ช่วยในเรื่องของการยับยั้งเอนไซม์คอลลาจิเนสนะคะ ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ย่อยคอลลาเจน ช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจน แล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ให้กับผิว ช่วยต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดริ้วรอย ป้องกันผิวเสียจากแสงแดด แล้วก็ช่วยให้ผิวหน้ากระชับเต่งตึงมากขึ้น มีส่วนผสมของผงไข่มุกแท้ค่ะ ประกอบด้วยแคลเซียมและกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อผิว ช่วยในเรื่องของการดูดซับสารพิษออกจากผิวนะคะ ช่วยในเรื่องของการเติมเต็มเซลล์ผิวให้มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น มีสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์นะคะ เป็นตัวปลาสเตอร์เจียนนะคะ ซึ่งได้จากทะเลแคสเปียนนั่นเอง ซึ่งมีในส่วนของกรดอะมิโนแล้วก็แร่ธาตุหลายชนิดที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวให้แลดูอ่อนเยาว์นะคะ มีส่วนผสมของสารสกัดจากดอกไม้ 6 ชนิด ประกอบไปด้วย ดอกกุหลาบสีขาว ดอกบัว ดอกลิลลี่ ดอกมะลิ แล้วก็ดอกคาโมไมล์นะคะ รวมถึง lemon balm เป็นตัวที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยต้านในเรื่องของเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวนะคะ มีส่วนผสมของสารสกัดจากน้ำผึ้งค่ะ เป็นตัวที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามิน B วิตามิน C นะคะ แล้วก็วิตามิน E สูงมาก เป็นตัวที่ช่วยต้านเชื้อจุลินทรีย์นะคะ ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นได้ดีมากขึ้น รวมถึงคงความอ่อนโยนให้ผิว เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายนะคะ มีสารสกัดจากน้ำมันมะกอกโปรเกสจากประเทศฝรั่งเศส ช่วยในการชะล้างสิ่งสกปรกลดความมันบนใบหน้าได้ดีนะคะ ช่วยปกป้องน้ำหล่อเลี้ยงผิว มีส่วนผสมของเอนไซม์ปาเปนจากมะละกอ ช่วยเร่งการผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส รวมถึงมีส่วนผสมจากโสม เป็นตัวที่ช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็คงความอ่อนเยาว์ให้ผิวได้ดีมากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ สบู่ S Mone' Clear แนะนำให้ใช้เช้าเย็นนะคะสำหรับเทคนิคในการใช้ชนแนะนำให้คุณฟอก2ครั้ง ครั้งแรกนะคะ ฟอกเพื่อชำระล้างฝุ่นละออง คราบสิ่งสกปรกต่างๆ คราบเครื่องสำอางที่ติดอยู่บนใบหน้าออกก่อน1รอบ หลังจากนั้นนะคะ รอบที่2ให้คุณฟอกทิ้งไว้เลยค่ะ มาสก์ทิ้งไว้สักประมาณ30วินาทีถึง1นาทีนะคะ เพื่อให้คุณสมบัติที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวเนี่ยได้ซึมซาบเข้าไปในช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นล้างออกให้สะอาดแล้วก็ทาครีมบำรุงในขั้นตอนถัดไป ถือว่าสบู่ S Mone' Clear เป็นตัวที่เห็นผลชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความกระจ่างใสเนี่ยจะเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย และที่สำคัญคือเราใช้กลีเซอรีนเกรด A ที่มาจากธรรมชาติ สังเกตว่าจะละลายได้ช้า 1 ก้อนใช้ได้นานหลายเดือนเลยทีเดียว ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ในการบำรุงผิวที่ดีมากๆสำหรับสบู่ S Mone' Clear นั่นเองค่ะ